งานผ้ารุ่นนี้นะคะจะเป็นงานผ้าซิ่นตีนจกพี่ๆขาซึ่งนุกบอกก่อนว่าตีนจกในวันนี้โทนสีอะค่ะจะเน้นเป็นโทนสีออกประมาณสีครามนะคะสีกรมเข้มๆแล้วก็สีดำพี่ๆดูงานผ้าผ้าจะเป็นงานผ้าซิ่นสามตอนแบบนี้มีช่วงหัวซิ่นมีท้องผ้าแล้วก็จะมีตีนซิ่นแต่ละผืนจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วงานละเอียดมากๆพี่ๆขาอันเนี้ยจะเป็นกี่ทอที่เขาทอตีนจกเนาะตั้งหากแล้วก็ตัวซิ่นก็ตั้งหากหัวซิ่นจะเป็นย้อมครามธรรมชาติเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมียกผ้าสวยๆให้กับพี่ๆแต่ละผืนไม่เหมือนกันเดี๋ยวให้ชม ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ชมสวยๆ
แอบมองอันนี้ของเขาสวยมากพี่ๆค่ะ แล้วก็ก่อนจะออกมาเนี่ยทีมงานบอกว่าพี่ตั๊กใส่กางเกงตัวนี้เพรียวมาก ใครจะรู้ว่าน้ำหนักเราขึ้นอีกแล้ว ศูนย์จุดเจ็ด โลพี่ๆค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีงานผ้ารุ่นนี้ซึ่งจะเป็นการรวม สาม ส่วนก็คือช่วงหัวซิ่นที่นุกให้ชม ตัวซิ่นที่เป็นงานซิ่นพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ตีนจกที่เมื่อตัดเป็นกระโปรงแล้วเราเคยเห็นแต่พอตัดเป็นกางเกงอ่ะพี่ๆค่ะ สวยน่าสวมใส่ที่สำคัญผ้านิ่มเบามากๆ ติดต่อช่องทางนี้ได้เลยค่ะ